เอาละค่ะพวกแกยินดีต้อนรับสู่ช่อง kumaamong Channel กันด้วยนะจ๊ะวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Overwatch กันนั่นเองนะคะ ก็คือแบบว่า เอิ่ม Identity V ของดิฉันเนี่ยได้ทำการเล่นเออเก็บลูกเต๋าเนี่ยครบร้อยทั้งสอง ไอ ดี แล้วนะคะ ดิฉันก็เลยหันมาเล่นเกม Overwatch บ้างเนาะคือไม่ได้เล่นนานมากนานแบบนานแบบขี้แตกนะคะ ทุกคนคือแบบว่าให้ดิฉันเล่นแล้วผิดแล้วพังเนี่ยก็คือต้องแบบขออภัยนิดนึงนะคะ แล้วก็ดิฉันเนี่ยจะบอกก่อนนะว่าเล่นเป็นอยู่แค่ตัวเดียวคืออีดีว่านะคะ ตัวแบบเล่นเป็นอยู่ตัวเดียวที่อยากเล่นอ่ะ เออ ตัวเดียวเนาะส่วนถ้าเป็นแบบตัว sup ตัวอื่นอย่างเงี้ยดิฉันก็แบบเล่นไม่ค่อยเป็นอ่ะก็คือต้องขออภัยนะคะ แต่ว่าถ้าทุกคนอยากให้ดิฉันเล่นตัวอะไรอ่ะบอกได้นะคะดิฉันจะเล่นให้เนาะเดี๋ยวเราเข้าไปหาห้องกันเลยดีกว่า ไปดูกันเลยจ้าอ้าวค่ะแกตอนนี้นะคะ ก็หาห้องเจอไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ดิฉันก็จะยังคงเล่นเป็น <laughs> ดีว่าอยู่นะคะ ในทีมของเราเนี่ยก็คือมีคนเวลค่อนข้างเยอะถึงสองคนเลยนะคะอีห่าคือเลิศนะนานๆที่จะเจอแบบนี้นะคะ ดิฉันคือแบบว่านานๆนานๆที่เข้ามาเล่นแล้วจะเจอคนเวลสูงๆนะคะ ดิฉันมีความสุขมากเวลาเจอคนเวลสูงเนาะเพราะส่วนใหญ่ที่ดิฉันเจอคือเวลแปดอะไรเลยคืออะไรก่อน งงเลย งงมากกระเทยงงนะคะ อะไรเอ่ยเนาะเอาละค่ะ แล้วก็พร้อมรบนะคะ รอเวลาประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบสี่ วิตรงนี้นะคะ เราก็จะทำลายข้าวของในที่แห่งนี้ไปก่อนนะคะ เพราะว่ามันเป็นสถานที่แห่งความทิพย์นะคะ ก็คือทำลายเท่าไหร่ก็คือไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนาะ แล้วก็จะทำลายแล้วทำลายอีกนะคะ พังเข้าไปค่ะ อีตรงนี้เดี๋ยวพังพังให้หมดนี่กระเด็นไปซะอีเปรต พังให้หมดค่ะ อ่านมาค่ะ ดีว่าพร้อมรบแล้วนะคะ สี่ สาม สอง หนึ่ง ไปค่ะ ไปโลดแล้วอีนี่เขาเป็นอะไรเนี่ยมั่นนะเนี่ย คนนี้เขามั่นนะคะ คนนี้ เอ้ย กดผิดค่ะทุกคน อย่ามั่นให้มากนะคะหนู อย่ามั่นนะคะ เป็นตัวซะ เอ๊ะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นตัว damage ต้องอยู่ข้างหลังนะคะ <laughs> เอ้ย อย่า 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 อย่านะคะ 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 อย่านะ โอ้ โอ้ย เยี่ยวแตกแป๊บนึงนะคะ อะไรเนี่ย ใครมาล้วงหลังอะไรเนี่ย อีตอมบลา อีซอม อีสัตว์ปลา อย่ามั่น อย่ามั่นนะหนู อีพวกนี้ก็มั่นกันเก่ง อีเนี้ย อีเนี้ยมั่นมาก เฮ้ย อีนี่มั่นมากกว่า อย่ามามั่น มันมาแฮกเกาะดิฉันนะคะทุกคน ชั่วมาก อีนี่ไง ไม่ได้นะคะ บุกค่ะกระเทยบุก ไปค่ะ ไป let's go อืม หุ่นแตกไปหนึ่ง ไปค่ะ อ่ะ อีนี่ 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 อย่ามั่น อย่ามั่น อีนี่ อีเซนยาต้า อี อีพระอาทิตย์ อะไรนะ มันชื่ออะไรนะ สักอย่างหนึ่งนะคะ สัก something อืม แตกไปหนึ่งแล้วนะคะ โอ้ย มี healing ไหม เลิศ เออ เลิศ ดีงามมาก พระรามสิบนะคะ เออ เยี่ยม ปางโปโอ๊ย อย่า อย่า อย่ามั่น อย่าเข้ามา นี่คือพื้นที่ของพวกฉันค่ะ อีช้าง เม็ด อีนี่ โอ้โห อีเนี่ย อีเนี่ย คนนี้คือมั่นมากทุกคน มันมั่นตั้งแต่เริ่มเลยนะคะ จนตอนนี้มันยังไม่หยุดมั่นเลยอีห่า โดนอีลูซิโอระเบิดโหนกเปิดไปเลย ไปค่ะ อ่ามานะคะ แล้วก็จะเป็นฝ่ายของเราเป็นฝ่ายดัน payload เนาะอ่ะอีเซนยาต้า ฆ่าสมาชิกเอ้ยมัน hack ดิฉันเฮ้ยมัน hack อย่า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 เอ้ยโอ้ยทุกคนค่ะดิฉันกำลังจะตุยเย่วัตานาเบะไอโกะเดี๋ยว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 ขอหนีก่อนโอ้ยหุยเดี๋ยวนะมันตามมาทุกคนค่ะช่วยด้วยหุ่นแตกเฮ้ยเพื่อน my friend อยู่ไหนกันหมดเนี่ย ขีดไปหนึ่งอีก็โดนอีสับปลาแฮก กีเปิดเลยตายแล้วไม่เลิศเลยนะคะอีนี่ไงไปค่ะ ดัน payload สวยๆเอ้ยอะไรอีกเนี่ยอย่านะอย่าหาทำอย่ามามั่นนะอีพระอาทิตย์อีเซนยาต้าอะไรนะอีพระ เป็นแค่พระอย่ามาห้าวกับแท้งดีว่าอย่างดิฉันออกไปนะคะ มีคนขิดต่อหน้าต่อตาดิฉันตายแล้วน่ากลัวเวอร์ ดัน payload ไปหนึ่งเอ้ย อีซอมบาเนี่ยนะน่ารำคาญมากเลยอะมาแล้วมาอีกมาเก่ง คือ ช้างหมา อย่านะคะเอ้ยดิฉันใกล้ได้อันนี้แล้วนะคะเขาเรียกว่าเนี้ย ultimate เนาะเออ ulti นั่นแหละเป็น อะไรนะดีว่ามันเป็นรูปอะไรนะเป็นระเบิดเนาะระเบิดแสงอะไรสักอย่างอ่าสู่ขิดไปหนึ่งแล้วนะคะเอ้ยอ้ายอย่ามายูจินยูจินอะไรของมึงอย่าอย่ามั่น อย่านะคะลูกสาวอย่าอย่าเนิบดีด บวกนั่นแหละแตกไปหนึ่งนะคะ อย่ามาอ้าวทำไมเหลือดิฉันคนเดียวล่ะคะทุกคนเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นเออ เนี่ยอะแรเอ่ยนะคะอย่าพวกเธอไม่ได้การแล้วนะดูดิอีพวกนั้นนะมันมายึดกันใหญ่แล้วนะเราต้องชนะนะตานี้อ่ะไม่ได้ปะเฮ้อ แก พวกแกใจเย็นๆนะมา group up ตรงนี้ก่อนมา พวกแกอีที่มันๆตรงนั้นนะมาตรงนี้ก่อนมามาตรงนี้ดีไหมหรือยังไงดีอ้าวแตกไปหนึ่งนะคะบอกแล้วว่าให้ group up เนาะไม่เชื่อแม่เป็นไงล่ะสู่ขิดไปหนึ่ง หรือจริงๆแล้วเวลอาจจะไม่มีผลต่อเกมนี้น่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะอีพวกเธอ อย่านะอย่านะอย่าอีพระอาทิตย์มึงอย่ามั่นอ้าวไม่ใช่นี่หว่าอีเกนจิเออเออเลิศอ้าวอ้าวอีนี่มั่นอีนี่มั่น ไปค่ะเพื่อนๆคะนั่นแหละ group up ค่ะเลิศ โอ้อีนี่เขาบุกเก่งไปค่ะ เพื่อนบุกเราก็ต้องบุกบ้างนะคะอร่อยดีค่ะนั่นมันเฮ้ย ทุกคนที่ฉันเกือบตุยเย่ไปแล้วอีนี่เขาแฮกอีกแล้วเป็นใครเนี่ย เอามันสิอีเทเชอร์ โอ๊ยเดี๋ยวนะดีนะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะดิฉันขอตั้งหลักก่อนนะ เลือดจะหมดแล้วเนี่ย จะตุยแล้ว เพื่อนกูไปไหนกัน เออเลิศไม่ต้องกลับมาอีเวนหนีก่อนค่ะหนีก่อนค่ะดีว่าขอเอาทำการตัวรอดก่อนนะคะ อีนี่ไงเฮ้ย อีห่าทุกคนค่ะดิฉันเพิ่งสังเกตว่าทีมดิฉันนะมีคนออกไปคนนึงอีบ้า ก็ว่าอยู่มันแปลกๆ อีนี่เออเลิศตายไปหนึ่ง ออกแล้วไงล่ะคะทีมฉันก็ยืนหนึ่งค่ะลุมมันค่ะลุมสกรรมมันเร็ว เลิศอุ๊ยอ้ายกาวิตี้โนอีห่าอะไรเนี่ยอุ๊ย hack อีกแล้ว อีซอมบาเนี่ยมัน hack เก่งนะคะทุกคนดีนะลูซิโอนางใช้นี่ไปแล้วอะอย่ามั่นให้มากนะหนู อย่ามามั่นกันนะอีพวกอีพวกช้างม้าวัวควาย เฮ้ยอะไรกันน่ะเอ้ย ทุกคนค่ะดิฉันกำลังจะตุโอ้แตก แตกไปหนึ่งแล้วนะคะอุ้ยดิฉันโดนรุมสกรรมค่ะทุกคน ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยอย่าเฮ้ยกูรอดได้ยังไงเนี่ยรอดได้ยังไงเอ่ยไหนบอกตอบคำถามแม่สิคะลูก เกิดอะไรขึ้นดิฉันรอดได้ไงอ่ะทุกคน ดิฉันรอดได้ยังไง มันรอดได้ยังไงอ่ะ มันเฟียสสกือรูสกีหรือเปล่าอีนี่ไง เฮ้ยทุกคนเหลือแค่สองนาทีนะคะ คือเราต้องดันเข้า payload จุดนั้นให้ได้เนาะเราถึงจะมีเวลาเพิ่มอีกสองนาทีนะคะ ใช่ไหม อีนั่น อีนั่นมั่นอืมมั่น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  อีมันชื่ออะไรนะ มาค่ะ เอาล่ะเดี๋ยวจะไป nerf this ที่หน้ามึงอีเม็ด ไป nerf this bitch นั่นแหละโอ้ เพื่อนเขามึงรีบบุกเข้าไปเดี๋ยวนี้เลยอีห่ากูเปิด ulti ให้แล้วเนี่ยเร็วๆ เลิศดีมาก เออเลิศดีค่ะอ่าเรายึดได้แล้วนะคะเฟียสกีเลยดีมาก ไปค่ะดัน payload สวยๆอยู่บนนี้นะคะหนึ่งอีนั่น อีใครมันชื่ออะไรดิฉันจำไม่ได้ ดิฉันไม่ได้เล่นนานมันชื่ออะไร อ๋ออีเมอร์ซี่อีเมอร์ซี่สู่ขิตไปแล้วนะคะ bye บัสอะไรนะบอสตันเหรอ I don't care Boston you know I don't care ยู เอส เอ โอ๊ยโดนอะไรเนี่ย มันตายได้ไงวะทุกคน <laughs> I care just my life อ้ายอย่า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 มั่นอย่ามั่น อย่ามั่นนะน้องหนู อย่ามา อืมแตกไปหนึ่งนะคะ ต้องชนะเออ แตก แตกหนึ่ง ต้องชนะ ชนะค่ะ win win สีสวยอีพวกเม็ดถ้าใครอยากให้ดิฉันเล่นตัวอะไรในโอวันเนี่ยบอกได้นะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายจ้า